สวัสดีครับ ผมนายสสรประจันสวคหนึ่งมหกเลขที่สิบสองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววยาสมประเสริฐสวคหนึ่งมหกเลขที่ศูนย์แปดค่ะ
ครับ วันนี้มาจะเราจะมาทำใบงานที่ สิบเจ็ด นะครับ Single Pass Cut Close Transformer Open Circuit Test นะครับ No Load Test ครับ อย่างแรกนะครับ เราจะหา U หนึ่งก่อนครับ
เริ่มการต่อกันเลยนะคะ ยู หนึ่งนะคะ
ได้ สองร้อยยี่สิบแปด นะครับ ครับ ต่อไปหา U สอง นะครับ ได้ ยี่สิบสี่ เอ้ย สองร้อยสี่สิบจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือจุดหนึ่งครับ ต่อไปหา ไอ หนึ่ง นะครับ ครับ ได้ สองจุดเก้าหก นะครับ ครับ คำนวณค่าต่างๆได้ดังนี้นะครับ Transmission Ratio U หนึ่งเท่ากับหารด้วย U สองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปด หารด้วย สองร้อยสี่สิบ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า โวลต์นะครับ ต่อไป No Load Power Factor นะครับ Power หารด้วย U หนึ่ง คูณ ไอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดแปด เอ้ย หกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดแปด กับ หก หารด้วย หกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปดแปด เท่ากับ หนึ่ง นะครับ ต่อไป Iron Losser Current นะครับ cos cos ที่ cos สองจุดเก้าหก องศานะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้า องศานะครับ ต่อไป Magnetizing Current นะครับ sin นะครับ sin สองจุดเก้าหก เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง องศานะครับ ต่อไป U หนึ่ง หารด้วย ไอ หนึ่ง นะครับ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบแปด หารด้วย สองจุดเก้าหก เท่ากับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด โอห์มนะครับ ต่อไป Iron Loss Resistance นะครับ U หนึ่ง หารด้วย ไอ หนึ่ง นะครับ สองร้อยสี่สิบ หารด้วย สองจุดเก้าหก นะครับ เท่ากับ แปดสิบเอ็ด โอห์มนะครับ ต่อไป Iron Loss Power P No Load หรือ Power No Load นะครับ เท่ากับ U หนึ่ง คูณ ไอ หนึ่ง หรือแปลก็คือ สองร้อยยี่สิบแปด คูณ สองจุดเก้าหก เท่ากับ หกร้อยยี่สิบสี่จุดแปดแปด วัตต์ครับ ขอบคุณครับ